คือเขาได่ดีติดลูกใเขาไปนิ่มเน้อบางเน้เป็นกล้องบ่านิ่มสบายดีทร่บผู้ชมสบายดีเป็นสมองสมบอรแลนะจ้า นี่ตอนหับเขาสู่ซองบอกไก่นะพี่น้องมาละถงหน้าฝั่งนี่นะพี่น้องมันจะกาดฝั่งนี่บ่จะโจเป็นดำหน้ากระอยเนาะยังจะให้นี่ยังทำนี่ใช่ถุงอยู่ใชถุงังไนทุาไห เออหน้าไผหน่ะเออรอจอยยื <ừ> ่นมาน่ะมาใส่หน <Ừ. S 2> ่อยเอาวันเาวันเราพายอีพีนักเ้โกะจ้างบ่ ừ, เงาเขาควบพอจอยก่อนพี่หน่อยไปถามเพันก่อนว่าเฟินน้ำหน้าแหละเลยบอแล้วไม่ได้พอจอยจ้ะนะแล้วว,ว,ว,วัวนละ

Bóc con om này con om nơi. Eva. Mhm. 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 là Mhm. Mhm. đây nè, hả? Mhm. ngam Mhm. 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 Mhm

งวอมันบวชเบ่เนี่ยใส่มึงเบื่อเอาแบบบ่เอาบ่เห็ดน้น้ำเป็ดก็ยังเมมันเค็มมันหมักด้ยนหามออยเฮก่อนาเฮะเอามามาขนมนะเขียวูไว้งู่กิน่ดเอเขี้ยวูกกินยาาไหมเฮ้ยยอกลยบ่เฮ้ยีนไีนไ

กินดียินดีดีอันนี้ได้จบงอาห่ามึเนี่ยว่ันควันเลยอออเมวะควันจะาจะไปเอาหลุดไทยมาไทยหน้าไปไปหันเอาด้วยเราเราคนในเือนกับงางเลียงได้เราอยเด็เขาถ่ยที่เนตถ่ายผมเป็นด้บเจ้าป่ชวนเขาถ่ายแล้วมุงเนี่ยก็ไปเอาต่วมุงถ่ย นงาอะไเอกของไหมแเอาเด้อขอเด้อสิอนัดเตียงเด้อสิยไปเอดืดปาอยากนะอยากขนมเลยีินี่นนี่เขนี่นะบยยาขนมกัอยากนานี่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 เอาเอาเส้นมะลุกสงเ้าขิเยยวนี่นี ขึ้นกันเห็นฮอกก็กินกังแกงกบข้างเป็นแกงอุนเเร็งแกงแุนเสน็นนะมอแป่าถ้าบุญเอื้อยแต่เม็นโมเจ็บเข่าเลยบ่ควันโมเจ็บแขวเลยบ่ เดเจ็บหรอค่ายมเราซีซันถึมาเราค่ายกิเาได้มันีซีซันเนาะมันเจ็บแขนมันพอมันกินเถึงก็บไรขึ้นอะไรก็บไ้เจ็บพอเบ๊วยไม่นะอ้อในมือจุกข้าไปเงยที่แขนมันกระกมือเห่อนเด็กน้อยเจ็บเลน้อเหมนัเกินอยางมได้เห็นไหมพอรวมกั้าไปได้ยัครบโว้ยจะมาเห็นะร้นี่น่น่น

món bóng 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 kinh bóng ừ. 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 kinh, bóng kinh bóng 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 Kinh bóng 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 Kinh bóng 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 กมมันยังบอกว่าได้เนาะแต่ว่าเขาเป็นยังมากอะบุกยังทำอันนี้นั่นมันยังว่าเนาะอาเออเนาะยังว่าขับสมุนว่าแม่กับไปดูพอไปดูมันยังว่าบอกกันได้อันนี่ะอันนี้พี่แซ่บบอกมเนาะมันค้งขันเซ่บบ่กินข้าวอีดอกพี่น้อยเลยกินขนม กินครับกินอะกินข่าได้แล้วเว้ยนแดบกินข่าอยจะแเมอ้นยอืมทำห้กินข่าได้ถ้ถูกเจยบแขวเจ็บขวไอะขปงอย่าง้กได้เนาะอือคือชมจะข่อยจะพวดเลยเอออาขนมลงกินน้ำตามวันนี้เบิงยังนก้องวะไอ้งก่องเห เหมือนเนาะเดี๋ยวบบแบมันยิ่งงามเนยเนาะบ่าวโค้่้แขน้างงามอยู่มันอ่สมกันเลยจะถ่ายแบบพ่นนะครับเลยกินกันลองควันพี่น้องอยากเขากองน้ำพี่น้อง๋ยวเข้าไปใกล้ที่เราทิ้งยังครับต้องอยากก้อยเขาไปเรื่อยพี่น้องไอ้หมหยา จะเข้าใกล้ลูกเอือลูกเอไปอีกไออสายตายาวกมยับยับได้เงอมาเียวเอาไปถายืออใรเห็นับ่เนเไลูกพี่เออ่ามึงเดี๋ยวจะมาดนะเห็น่ามันดีกางป่เอาบีให เด็กินอะไรเด็กกิโล้เจ๊ขอเกาะนี่ใหน่อยน้องฟังเดี๋ยวขอมไก่ายใหญ่ท้อออกไปน้าหน่อยดิมชดมาชด้นกินก้นมาเฮยขนมเนี่ยอะเสรจยงอยูเลยกงมอะเสร็จที่อาหามาบยังะมุกินเดียว ลควันอย่างเขากล้องน้่อางอ่ะเขยิมแล้วยี่มวานสิคับน้าจอห้ยวเย่ยมเเยมเยยมเยมยิมย่มลยเ่้มยยเ้ยิ้มเยยเ้ยยเ้ย้ย้ยิ้มย้ย้เ้เย้อเเ้เเด้ ง่ายเลยยิ้มได้บ้างจะเปิ่งก้องบ่ยิ้มแล้วแน่แข้วแล้วมีทอาหัดมาห็เบิ่งเิ่เนาะเขื่องนึ่งที่ดีอยู่ว่ายตอนมีมวยเนาะตอนยังน่อยเบ่เบิ่งยังเบ่ย่วรเอยบ่ควยังเนาะเอดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตัวเองนะบัดนี่อือบ่คบ่าครับคุถ้าผมลง่นะฮะงำไรเน่ อืมองดัาะื่ไม่หคอเลรยี่น้นเนาะองมีไฟบนมี่ะด้งวยเมื่อเดพี่น้องด้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุก่านเนาะที่คอยให้กำลังใจขอบคุณปอจอยนั่นเรื่องว่าของนดาน้องควันน้องลยมันจะคุคนยล้วบายเนาะบาย บายเลยบายบายเบายเลยไแนเอเมาหลนยมใหม่เอบายบายเลยบายยดีวีแห้งมากุลคนเด้อพี่น้องเด้อสหรับนี่เขกลาวคว่าสบัยดี